EDM นี้ไปตื้อกันยาวๆเลย
นะคะเรียกว่าสายแดนสายย่อนะคะแบบสายสารวัตรเตี้ยวงอะไรอย่างเงี้ย
และ อีกวงหนึ่งฮะที่ขาดไม่ได้มหาจำเริญ ทุกค่ำคืนเลย
ก็เรียกว่าเป็นวงเจ้าถิ่นวงเจ้าถิ่นนะคะสำหรับภูเก็ตก็โอ้โหตอนมหาสงกรานต์บิ๊กไอแลนด์ของเราประสบความสำเร็จอย่างที่เราได้บอกพี่น้องในเกาะภูเก็ตไปแล้วว่าท่านใดที่เคยไปนะคะสำหรับงานเทศกาลมหาสงกรานต์ที่ลานกิจกรรมของเซ็นทรัลฟลอเรสตาครั้งที่แล้วต่อให้มีบัตรก็แบบโอ้โหคนที่ล้นทะลักมาก
คือเรากันเหยียบกันตายเหมือนที่เกาหลีที่เป็นข่าวนะฮะเราก็เลยต้องจำกัดการเข้างานครับ ครั้งที่แล้วเนี่ย13 เมษายนก็ 35,000 คนครับเต็มความจุนะฮะวันนี้เรามาขายบัตรกันก็ เหลือไม่มากแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบซื้อรีบหาจับจองไว้ก่อนนะครับ บัตรหนึ่งใบจะเข้าวันไหนก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวันที่ 28 29 30 31 หรือวันที่ 1 นะฮะก็เชิญนะครับบัตรตรงนี้มีจำหน่ายอยู่ครับ200 บาทเท่านั้นเอง
เรียกว่าไม่อยากให้พลาดเดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไปเม้าท์มอยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่อง นะคะเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้นะคะตัวแทนจำหน่ายบัตรมาถึงที่แล้วนะคะ200 บาทเท่านั้นเอง200 บาทนี้ท่านสามารถเลือกวันเข้าได้เลยนะคะ28 29 30 31 หรือ 1 มกราคมค่ะเลือกเข้าวันไหนก็ได้ตามใจฉันชอบศิลปินคนไหนเข้าวันนั้น
โอ้โห200 บาทนี้อิ่มจุใจครับไม่ว่าจะเป็นวงคาราดอกมีที่ไหนฮะขายบัตร200 บาท
ใช่
ชิดติดขอบเวทีเลยนะครับและที่พิเศษสุดครับเวทีอลังการถึง40 เมตรเลยทีเดียวครับแสงสีเสียงจอ LED ครับถ้าใครผ่านไปเซ็นทรัลตอนนี้ก็จะเห็นแล้วนะฮะตอนนี้เวทีเราขึ้นแล้วครับยิ่งใหญ่อลังการมาก
ก็เรียกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะก็ set up set ระบบทั้งแสงสีเสียงเวทีเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านไปนะคะตรงลานกิจกรรมของเซ็นทรัลฟลอเรสตาตอนนี้นี่แบบว่าต้องว้าวกันทุกคนเลยนะคะ
และฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้านะครับไม่ต้องมาจองล็อกเลยนะฮะเต็มตั้งแต่2 วันแรกนะครับ ร้านอาหารล้วนๆนะครับ
เรียกว่าปีนี้เรามีมากกว่ากี่ร้านค้าพี่เฉาก๊วยคะ
200 ร้านค้าครับ
200 ร้านค้านะคะเพราะฉะนั้นค่ะเรียกว่าของดีเมืองภูเก็ตร้านอาหารอร่อยอร่อยร้านอาหารต่างๆก็จะไปรวมตัวกันที่งานนี้ด้วย
และพิเศษสุดใครอยากจะไปแบบ VV นะฮะ VVIP เลยนะครับบัตรแค่ 2,000 บาทมีเครื่องดื่มสนุกสนานให้ด้วยอีก5 กระป๋อง นั่งในโซน VIP แบบสบายๆเลยแบบสายป๋าสายเปย์นี่ต้องซื้อ 2,000 บาทกันเลยครับ
เรียกว่าคุ้มสุดใจวันนั้นอยากจะไปสไตล์ไหนแบบเหงาๆอยากไปส่งท้ายสละโสดก็ไปคนเดียวหรืออยากไปแบบ feel แฟนครอบครัวนะคะก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคะ
ช่วงนี้พิเศษเลยดีกว่าใครซื้อบัตรตอนนี้เดี๋ยวมีของแถมให้ด้วย
นะเพราะฉะนั้นค่ะตอนนี้นะคะใครที่กำลังมองหาบัตรและอยากได้ของแถมจากทีมงาน Big Island ของเรานะคะเรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญมาที่บูธกิจกรรมของเรากันเลยนะคะ
ฝากสองใบลูก พี่เขาเดินมาซื้อบัตรแล้วขอบคุณครับ
แสงสีเสียงมันกับดนตรีจากศิลปินดีเจ
5 วันเต็มครับ การเคาน์ดาวน์ปีนี้พิเศษสุดไม่ธรรมดาครับ ไม่ต้องรอที่วันที่ 31 ธันวานะฮะ เราเริ่มเคาน์ดาวน์ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคมเป็นต้นไปเลยครับ 5 วันเต็มอิ่มจุใจครับ ที่เซ็นทรัลคอนเนคต้าภูเก็ตนะฮะ วันนี้เรามาประชาสัมพันธ์ครับ อยากให้ไปสนุกสนุกสนานกันครับ ความสุขสนุกสนานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมีในงานนี้แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ ข่าวคราวตัวตลกโบโซ่ขายาวนะฮะโบโซ่บิดลูกโป่งรวมไปถึงจักรยานล้อเดียวโชว์ชักกระลิ่งนะฮะมายากลมากมายครับ กับทีมวันเดอร์แมนครับ
วันที่ 31 สงกรานต์ค่ะ พี่อยากดูอะไรอ่ะ
อลังการกับทุกจุด เดี๋ยวนะ